สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้ว สสฝ่ายค้าน ขยี้แผลบาดหมางประวิตรประยุทธ์แฉบิ๊กป้อม อยากเป็นนายก ล้มประยุทธ์ เตรียมผสมพันธุ์พรรคใหญ่ขั้วตรงข้าม โดยเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ นายสรานุวุฒิ สรันเกต สสอุตรดิตถ์ หัวหน้าพรรคเพื่อชาติ ได้อภิปรายครั้งแรก หลังย้ายจากพรรคเพื่อไทยโดยมีนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ช่วยยกผังโดยโปรยว่าตนขออภิปรายบุคคลหนึ่ง ซึ่งตอนอยู่พรรคเดิม อภิปรายคนนี้ไม่ได้ ซึ่งในรูปเป็นรูปของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เป็นแกนแห่งความชั่วร้าย สร้างเครือข่ายและส่งพี่น้อง หรือคนรู้จักไปตามส่วนต่างๆในช่วงคสช.เช่น การใช้อำนาจเปลี่ยนสัญญาระหว่างบริษัทหนึ่งกับกสทช.ที่ผิดกฎหมายให้ถูกกฎหมาย เพื่อให้ได้ค่าโง่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทจากกสทช.โดยมีพลตำรวจเอกพอพาน น้องชายอยู่เบื้องหลัง โดยตั้งลูกน้องไปอยู่ในกสทช.อีกประเด็นคือ บอยสกาย เป็นคนขายเรือดำน้ำ สืบทอดมาจากพ่อ นายคนนี้แทรกซึมเข้าไปทุกหน่วยงาน โดยมีพลเอกประวิตรอยู่เบื้องหลัง นายบอยสกายทำงานเกี่ยวกับไอที เคยมีปัญหาเรื่องหุ้น ยอมจ่ายเงินเพื่อหนีคดีอาญา และจะเชิญรัฐมนตรีไปที่ห้องสังหาร ซึ่งเป็นห้อง วี ไอ พี ในโรงแรมหรรษา เวลามีปัญหาในการดีลกับใคร ก็จะยกหูโทรหาพลเอกประวิตร นอกจากนี้ยังมีกรณีเจ้าสัวที่ผูกขาด สินค้าการเกษตรทุกอย่าง ควบรวมกิจการเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด แต่ไม่ผิดกฎหมาย ควบรวมค้าปลีก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผู้ค้ารายย่อยเจ๊งหมด หลังแก้กฎหมายควบรวมกิจการปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กรณีรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน การควบรวมโทรคมนาคมและมีการปั่นหุ้นก่อนควบรวมกิจการ จากทุนจดทะเบียน หนึ่งแสน บาท ตอนนี้มีกำไรไป ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท พลเอกประวิตรสั่งคนเข้าไปอยู่ในหน่วยงานราชการต่างๆ จึงสามารถสั่งซ้ายหันขวาหันได้ รวมทั้ง สนทช ตั้งพลตำรวจเอกพอพาน และนักการเมืองทอทง ร่วมกันตั้งคณะทำงาน อีสต์วอเตอร์ ตั้งเลขาสนทช.เพื่อกินงบกลาง ป้องกันน้ำท่วม และภัยแล้ง นายศรัณย์วุฒิกล่าวว่า เพราะปีศาจแห่งความชั่วร้าย ขาดการถ่วงดุล สภาล่มซ้ำซาก เพราะบิ๊กป้อมต้องการล้มบิ๊กตู่ใช่ไหม มีการจับมือกับฝ่ายตรงข้าม เพื่อให้บิ๊กป้อมเป็นนายกรัฐมนตรีในสภาแทน พี่อยากเป็นนายกต้องการเล่นงานน้องและล่าสุดคือให้ลูกน้องแยกพรรคออกไป เตรียมผสมพันธุ์กับพรรคใหญ่ ขั้วตรงข้าม ประชาธิปไตยของปลอม ไปจับมือกับเผด็จการเรียบร้อยแล้ว และหากชนะการเลือกตั้งมา เตรียมเอาพี่ใหญ่เป็นนายก แต่ตนไม่อยากให้คนไทย สับสนและเลือกผิดคน ในขณะที่ประเทศชาติไม่มีเงิน ประชาชนถังแตก แต่ว่ากลับมาหาค่าโง่กับแผ่นดิน เป็นไอ้โม่งอยู่เบื้องหลังคอยคุม ข้าวของแพงทั้งประเทศ แต่เจ้าสัวกลับขายของราคาถูกได้ ทั้งยังมีกรณีงาบงบกลาง ตนอยากให้นายกรัฐมนตรีจัดการ และเอาสนทช.มาดูแลเอง คนไทยอยากได้น้ำแห่งชาติ ถ้านายกกลัวพลเอกประวิตรและไม่ดู ตนจะเล่นงานนายกด้วย มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้าพลเอกประวิตรกลับมาเป็นนายกคนไทย ก็ยังจะจนซ้ำซากคนเขาหาว่านายกไม่เก่งแต่จริงๆ ผมรู้ว่าท่านซ่อนอะไรเอาไว้เยอะแยะ เขาเรียกว่าสิ่งซ่อนเล็บ แต่วันนี้คนไทยจะได้นายกคนใหม่ที่มุมมามที่สุด กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ใช้อำนาจเบ็ดเสร็จทุกอย่าง เอื้อเจ้าสัวสุดๆ นอกจากไม่เก่งแล้ว ใครถามอะไรบอก ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ คนไทยเขาฝากผมมาบอกว่า นายกไม่เก่งก็ไม่อยากได้ นายกไม่รู้ไม่รู้ กูไม่เอา นายศรัณย์วุฒิกล่าว งานนี้ตกกลับประยุทธ์มีหน้าหงาย ปล้นผู้หญิงยิ่งไม่มีในบทพระราม ชี้การเมืองไทย ไร้พระราม มีแต่ผู้นำเผด็จการ ดีชั่ว ประชาชนเป็นคนตัดสินเอง จากกรณีที่มีการอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีหรือครม.ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง โดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้กล่าวเปรียบเทียบการเมืองไทย เสมือนวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ โดยจะกระทำตนเหมือนพระราม ส่วนฝ่ายค้านเหมือนทศกัณฐ์ โดยมีข้อความตอนหนึ่งว่า ฉะนั้นต่างคนต่างเล่นคนละบทบาท ท่านให้ผมเป็นพระรักษ์ พระรามแล้วท่านเป็นทศกัณฐ์ ดูหนังดูละคร ก็ขอให้ย้อนดูตัวคนเล่นละครด้วย ผมก็ถูกท่านดูอยู่ ดังนั้นทุกคนต้องดูตัวละครตัวอื่นด้วย มันถึงจะสำเร็จ ประเทศไทยใหญ่กว่ารามเกียรติ์เยอะ พระรามแผงสอนยุคมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ ดาวอังคารจนพรุนแต่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรียังหลงอยู่ในวรรณคดี อ้างอภินิหารเหลวไหล ซึ่งไม่ได้ช่วยราษฎร หัดอยู่ในกับความจริง เพราะรามเกียรติ์ไม่มีสักตอนที่พระรามจะแสดงตนรังแกผู้หญิงยิ่งการเอาปืนไปปล้นอำนาจมาด้วยแล้ว อ่านไม่พบ อ่านไม่เห็นสักวรรค อย่าเอาสิ่งที่สูงสุดของชาวกรมศิลป์มาละเลงเสียเละ เพราะพฤติการที่ผิดฝาผิดตัว แล้วมีหน้าไปแต่งเติมระบายสีว่าฝ่ายค้านเป็นเหมือนทศกัณฐ์ ส่องกระจกมั่งหรือเปล่า ใครหนอที่ตีหน้ายักษ์อยู่เสมอ แยกเขี้ยวไม่หยุด จนเขี้ยวหลุดประชาชนด่าไม่เกรงกลัวด้วยสิ เงินที่กู้มาเป็นหนี้แผ่นดินกว่า เก้า ล้านล้านบาทอยู่ตรงไหน ใช้กับโครงการอะไร ถึงได้กู้กันอย่างมหาศาลใหญ่โต พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ควรเอาหลักฐานการใช้จ่ายเงินมาแบให้เห็นกันชัดๆ เพราะกู้เพื่อไปทำโครงการนั้นโครงการนี้แต่ผลงานไม่มีผุดให้เห็น กลางบัญชีการกู้เงินนำไปใช้จ่ายในสิ่งใด จะต้องมีรายละเอียดนำมาแจ้งให้แก่ประชาชน ไม่ใช่บอกว่าเป็นงบกลางงบลับจึงแจ้งไม่ได้ ใช้จ่ายอะไรบ้าง พลเอกประยุทธ์ต้องแจ้งมาทุกสตางค์ ขณะที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประจักษ์ก้องกิรติ อาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้แสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าวว่า ไม่มีหรอกพระรามพระรักษ์ในการเมืองไทย มีแต่ Tyrants Godfather Autocrat and Failed Leaders เผด็จการผู้นำที่ล้มเหลว เลิกใช้กรอบวรรณคดีไทย กรอบธรรม อธรรมมาอธิบายการเมืองเสียที การเมืองไทย วนเวียน ถูกทำให้เป็นเรื่องคนดีมาปราบคนชั่ว ซึ่งเป็นความคิดทางการเมืองแบบสังคมโบราณ การเมืองสมัยใหม่ ดีหรือชั่ว ประชาชนเป็นคนเลือกและตัดสิน คนมีอำนาจต้องตรวจสอบได้ และไม่ละเมิดสิทธิประชาชน เพราะประชาชนคือเจ้านาย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน บางกอกทูเดย์ และผู้จัดการออนไลน์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี